ต่อได้เลยค่ะ พอเสร็จค่ะลูกค้า
ข้อเสร็จ
ชุดยกกระชับสัดส่วนอ่าลูกรีวิวส่งฟรีนะ
ไปดูกันนะ
ขออนุญาตแบบว่าดูงานประมาณประมาณนะคะ ลูกค้าเพราะอันเนี้ยมันแบบ
เยอะ เยอะ
มันจะแบบหลายชิ้นมาก
ใช่
มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยลูกค้าทรงแบบ รัดกระชับนะคะ ลูกค้า
ใช่
บางคนก็เรียกสเตย์บางคนก็เรียกใดๆลูกค้าอย่างนี้
ใช่
เป็นก้านๆอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวอันก็มีแบบรัดเลยนะรัดซับ
คนที่ขายงานก็จะจะทราบกันอยู่เนาะ
ดู
ค่ะ
ดู
เนี่ยลูกค้า
นี่สวย
กระชับรัดเอวนะคะ
นี่ก็เป็นแบบที่รัดขึ้นนะบางอัน
มีทั้งแบบเป็น body เป็นชุดอย่างนี้ก็มีนะคะ
ใช่ นี่ไง
จี ยู Uniqlo จะเยอะหน่อยสำหรับงานกระสอบญี่ปุ่นนะคะ
นี่ลูกค้า
เป็นแบบนี้เป็นแบบกางเกงในแล้วรัดหน้าท้องอย่างนี้ก็มี
ใช่มีแบบนี้ก็มีนะลูกค้าเขาเรียกอะไรนะจำอะไร bodysuit อะ
นี่
bodysuit เหรออุ้ยสวยยาย
bodysuit bodysuit ลูกค้า
ชุดที่มันเป็นแบบแบบแบบกางเกงแล้วรัดกระชับ
แบบ
รัดหน้าท้องก็มีนะคะ แล้วก็เป็นเป็นชุดแบบว่า ทั้งชุดเลยก็มี
นี่ลูกค้า สวย
เนี่ยลูกค้าเป้าสะอาด เนี่ยหนูมายืนข้างให้พี่จะได้เห็น
ใหม่ด้วย
เออ นี่ลูกค้ารัดแบบรัดหน้าท้องนะ
รัดหน้าท้อง
ใช่ ให้ดูคร่าวๆเหมือนเดิมแหละลูกค้าเยอะมากเดี๋ยวจะเปิดอีกอย่างอื่นอีกลูกค้า
คร่าวๆเหมือนเดิมอาจจะไม่หมด มันเยอะมันเยอะลูกค้า เอาคร่าวๆไปนะ แล้วก็จะเป็นแบบอย่างนี้เป็นเป็นเต้าอย่างนี้ก็มี ที่ใส่แบบอย่างนี้นะคะแล้วก็รัด
จะให้ดูแบบคร่าวๆนะลูกค้านะไปดูอื่น
พวกนี้เขาจะแบบเก็บทรงนะคะ ลูกค้าให้เราเอวคอดเอวเล็ก
ๆใช่
คอดไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ นี่ลูกค้าเก็บสะโพกสะโพกลูกค้า
ใช่นะ ชุดแบบอย่างนี้เนาะ
ใครแบบ ตรงขายไรผึ่งนะเอานี้ไปรัดหน่อยลูกค้า
อย่างอย่างเงี้ยลูกค้าขา เนี่ยชุดแบบอย่างนี้ก็มี
ใช่ นี่ลูกค้า
ที่รัดหน้าท้องอย่างนี้มีนะคะพวกนี้ใส่แล้วจะแบบไม่ปวดหลังด้วยเนาะ
ใช่มี นะแบบ
ชุดแบบยกกระชับนะลูกค้า
ใช่แบบ ยกกระชับ
ใส่เป็นแบบ bodysuit แล้วบางบางคนใส่กางเกงแล้วก็เสื้อคลุมคือไปทำงานได้แล้วเนาะยาย
ใช่
เนี่ยเอาคร่าวๆนะลูกค้าอาจจะแบบไม่หมด
นี่บางตัวแบบนี้เลยแบบนี้เขาใส่กันลูกค้ารัดไปให้เอวกิ่วๆอ่ะลูกค้ารัดแบบ
เออให้เอวกิ่วใช่
ใช่ใส่กางเกงในเสร็จแล้วรัดลูกค้าดู
มันจะมีพวกแบบวาโก้นี่นะคะ เยอะหน่อย ญี่ปุ่นเขาจะเน้นวาโก้หน่อย
นี่สวย
เองค่ะ เนี่ยเป็นแบบชุดอย่างนี้จะเยอะนะคะ เป็นชุดๆอย่างนี้จะเยอะ
อันนี้แบบดันนมก็มีนะดันตรงขึ้นมาใส่แล้วดันอย่างเงี้ยลูกค้าแล้วดันดันดันขึ้นมา
อ๋อแล้วใส่เสื้อในอีกทีใช่ไหม
ดันขึ้นไปเลยถึงคอหนูลูกค้า
นี่สวยลูกค้าดูเลยสะอาดด้วย
นี่ลูกค้าบางอันไปแบบนี้
ราคาเดิม ขออนุญาตเอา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 คร่าวๆนะลูกค้า
ราคาเดิมนะลูกค้านะสวยด้วยนะแต่สภาพดีเลยลูกค้าใช้ได้เลย
คร่าวๆ
คร่าวๆนะ
พวกนี้เขาต้องใส่ให้รัดนะคะให้รัดมันถึงจะได้แบบได้ทรงเนาะ
นี่ ใส่แล้วใส่ชุดนะเข้าเข้ารูปลูกค้าพอใส่เสร็จแล้วใส่เสื้อผ้าเข้ารูปเลยลูกค้า
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีมาหมด งาม
นี่ลูกค้าดู
อืมโก้จริง
แบบสเตย์นะรัดก้นรัดหน้าท้อง
อืมอะไร
ใส่แบบอูไม่ต้องกินข้าวกันมีที่ซ่อนตังค์ด้วยยายยัง
เออ
เออ
กันกัน
นี่รัดนมรัดนมขึ้นมา
ทำไมกล้องนี้
กันกันแฟนมวย
เนี่ยลูกค้านี่อ่ะใส่ เอ็กซ์ แอล แล้วนะใส่ เอ็กซ์ แอล เขาแล้วนะ
เนี่ยลูกค้าดูยางเขายังดีลูกค้าแน่นมาก
มันคือรัดอะไรอยู่เนี่ยรัดหน้าท้องเหรอ
รัดอกว่า
ฮะ
ใส่อย่างนี้
โอ้พวกเพลงนี่เยอะจัง
นี่ใส่อย่างเงี้ยลูกค้า
เฮค่ะพี่ อืม
มันเจออะไรวะเนี่ย
นี่อู้
นี่ลูกค้าสวยๆเลยลูกค้าผ้าดี
เดินเดินเดินมา
ลูกค้ามันสะอาดมากเลยนะสำหรับงานญี่ปุ่นนะคะสวย
นี่สวย
อืมดูดิ
เยอะ
ดูดิ สวยนะสวย
สายสายไฟ
สวย เนี่ยค่ะของญี่ปุ่น
นี่บางตัวเป็นอย่างนี้ลูกค้าเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะใส่แล้วก็มีที่รัด
เอาจริงๆอ่ะบางตัวหนูก็ไม่รู้หรอกมันใส่ยังไง
เนี่ย เนี่ยบางตัวแบบนี้ลูกค้า
เออรัดหน้าท้องได้
ใส่เสื้อรัดเข้าไปอีกรัดไปอีกเลยรัดเข้าไปอีก
รัดเออเอาให้หายใจไม่ออกกันไป
นี่ลูกค้าสวยๆเลยคนไหนเคยใส่นะรู้นะลูกค้านะคนไหนแต่งตัวเขารู้
ไอ้นี่ใส่ยังไงวะ
นั่นแหละแล้วก็รัดเข้าไปดึงเข้าไปให้มันกิ่ว
โอ้ แค่เห็นแล้วก็หายใจไม่ออกแล้ว
เนี่ยลูกค้า
แต่แบบรัดก้นก็มีเนาะ เบาๆอย่างนี้ก็มี
นี่ลูกค้าเนี่ยใส่อย่างเงี้ยเก็บก้นเก็บสะโพกลูกค้าเก็บหน้าท้อง
อ่ะใส่ให้ดูสิ
มาจากการ
เมทาใส่สิ
นี่
อืม
เมทาใส่ให้ดู ใหญ่ก็มีลูกค้า
อืม
สะอาดนะโอ้ว่าผ้าเขาสวยสะอาดนะคะลูกค้า
จะให้ดูแบบคร่าวๆนะลูกค้านะ
เอาข้าวมันมันเยอะมันเยอะ
จะเปิดอีกเยอะเลยลูกค้าอีกหลายอย่าง
แต่จะบอกว่ารุ่นเนี้ยไม่ไม่ค่อยมีไอตัวที่เนาะ
เนี่ย
นี่
มีน้อยอ่ะมีน้อยมีเหมือนกันแต่
น้อย
เติมเล็กเติม
มีน้อยลูกค้า
น้อยไอตัวไอ
เอว
ไอตัว
เติม
ตัวรัด
ที่
เอว
ท้องน้อย
รัดท้องรัดเอวอ่ะลูกค้าเขาเรียก
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
เติมเอว
เออแบบเนี้ยลูกค้านี่แหละอย่างเงี้ยน้อย
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีน้อยมาก
รุ่นนี้จะน้อยนะคะลูกค้า
สำหรับเขาเรียกอะไรอ่ะปวดหลังเหรอ
สเตย์ไม่ใช่ ไอเนี้ยเนี่ยไม่ค่อยมี
ที่บล็อกอ่ะที่บล็อกอ่ะ เขาเรียกอะไรที่บล็อกเหรอ
รุ่นนี้จะไม่ค่อยมีที่รัดแบบนี้นะน้อยมาก
เนี่ยลูกค้ารัดอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงในเก็บทรง
ใช่
เก็บทรงไม่อยู่เป็นยังไงเป็นยังไง
เก็บทรงทั้ง body เยอะเยอะเลยนะคะ
ใช่ body เยอะมาก
body เยอะ
เยอะจริง นี่บางตัวจะเป็นอย่างนี้นะลูกค้าใส่เสร็จแล้วก็รัดต่อได้อีก
อืม
มีสายรัดเข้าไปอีกลูกค้า
คือเขาสะอาดนี่คือไซส์ L ของเขานะลูกค้าเหมือนจะไม่ใหญ่แต่พวกนี้เขาจะยืดได้เยอะนะมันมันเป็นลักษณะแบบรัดเก็บทรงลูกค้า
ใช่
เพราะฉะนั้นนะเขาจะต้องทำให้มันเล็กเพื่อที่จะรัดรัดทรงเราให้ได้
โอ้โหดูตัวนี้สิ ป้ายห้อยอยู่เลยลูกค้ายังไม่ได้ใส่เลยตัวนี้
มาเป็นป้ายมาเลย เนี่ยทรงแบบอย่างเงี้ยเยอะลูกค้า โอ้ย
ได้เยอะจัด
สวยลูกค้าใส่หลังมาเลยนี่เกาะอย่างนี้
ใส่ยังไงวะเนี่ย
ดันนมอ่ะลูกค้า ใส่ผิดใส่ถูก
ลูกค้ามันสะ อาดมาก
นี่ลูกค้าดู แล้วเกี่ยวด้านหลัง
มันสะอาดมาก สเตนพวกนี้สะอาดมาก ดูดิสะอาดจริงๆนะ
แล้วนี่ชุดมันนะสี
ไม่ใช่ตามันก็มั่ว เห็นสีเดียวกันก็ชุดมันขึ้นมาเลย
นี่ เนี่ยป้ายห้อยมีเยอะนะลูกค้า
โอ้โหพางนี่ขึ้นนะสองสอง
นี่ลูกค้าสวยๆเลยลูกค้า
ใส่ยังไงวะอันนี้ไม่ได้ตา
นี่
นี่ลูกค้าสวยๆ
มันจะไม่รู้
นี่ มันคนรวยเลย
ลูกค้าบางตัวก็ก็งงจริงๆนะว่ามันใส่ยังไง
โอ้อันนี้ลูกค้าเป็นแต่อย่างนี้เนี่ยเนี่ยแต่อย่างนี้เลยลูกค้าแบบสำหรับแบบโชว์หน้าอกอะลูกค้าได้อย่างเงี้ย
ยังไง
มีใครเกาะอกข้างหน้าบังอยู่
นี่ซ่อนข้างในเหรอ
ใช่อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่แบบเสื้อกั๊กในอะลูกค้าได้
โอ้ มันยืดได้เยอะลูกค้าพวกเก็บทรงพวกนี้นี่คือไซส์
ใช่
L ของเขาแล้วนะ
ยางยังดีอยู่นะเนี่ยลูกค้า
นี่คือไซส์ L
ยางยังดีอยู่นะนี่บริสุทธิ์ก็สวยใหม่เลย
ดูดิ พวกนี้มันต้องรัดมากๆนะคะ
นี่รัดแบบ
อืม
เก็บทรงให้เราแบบเก็บจริงอะ
ก้น เก็บแทบหมดนะลูกค้าใส่แล้วสวยเลยสนใจรับได้นะลูกค้านะ
คร่าวๆจริงๆราคาเดิมนะราคาเดิม
ราคาเดิมจ้าราคาเดิม
สองลดห้าร้อยเหมือนเดิมทำราคาส่งให้เหมือนเดิมตัวนี้สวยมากหนูจะบอกว่าตั้งแต่รีวิวมามีตัวเนี้ยที่รู้สึกว่าสะอาดกับอีตัวไอ้รัดหน้าท้องคือน้อยมาก
เนี่ยลูกค้า
ใช่
ไอตัวที่รัดน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงกับไอตัวทรงแบบนี้จะเยอะ body จะเยอะ ไอไอไอตัวอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยมีน้อย
น้อยลูกค้า
ป้ายเนี้ยจะน้อยแล้วก็สะอาดด้วย
นี่ใช้ได้ลูกค้าผ้าดีเลยเนี่ยลูกค้า
ใหม่ด้วยนะไม่ด้วยนะ
ล็อตนี้นี่เพิ่งมา
บางตัวนะป้ายห้อยอยู่เลยลูกค้าบางตัวป้ายห้อยเลยนี่
ลงเมื่อวาน เมื่อวานเราลงใช่ปะ
ลง
เออใช่อันนี้มาเมื่อวาน
นี่ลูกค้า
อันนี้มาเมื่อวาน ที่ว่าสองร้อยอู้ใหญ่ตา
อุ้ยสวยรัดไปอีก
ใส่ขาได้ข้างเดียวปะวะ
ใส่เสร็จแล้วยังรัดอีกนี่เห็นไหม เนี่ยบริสุทธิ์สวยเลยลูกค้า
จะเอาเอวกิ่วไปขนาดนั้น ลูกค้าสวยมาก
อืม
เอาคร่าวๆนะวาโก้คืออย่างเยอะอะลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นวาโก้จะได้ซ้ำ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอย่างเงี้ยแบรนด์วาโก้จะเยอะ
อืมดูดู
แล้วพวกกางเกงในแบบเก็บเก็บเอวเก็บสะโพกอะเยอะค่ะลูกค้า
ใช่
ขออนุญาตนั่งนะ ไอ้คืออันเนี้ย
อืมสวย
เดี๋ยวดูคร่าวๆก่อน
เยอะเอาขออนุญาตแบบคร่าวๆจริงๆนะแต่ว่าพี่สังเกตได้เลยว่าแบบ
หนังละสอง
คราบเหลืองคราบอะไรคือมันน้อยมากๆคือแทบจะ
ห้อยจริงคุณลูกค้าดู
เนี่ย
ไม่มีเลย
นี่นี่
มาน้อย
น้อย น้อย นี่ใส่แบบนี้ไงลูกค้าเกาะด้านหลัง
นี่คืออะไรวะ
เนี่ยอย่างเงี้ยรัดเนารัดท้องเลย
นี่ชุดมันเลยเว้ย เนี่ยวาโก้ทั้งนั้นเลยตาแบะออกมานี่คือวาโก้กิก้าอะไรไม่รู้อะ
สวย
และไอ้คือไอ้ก้านนี่คือน้อยจริงๆนะพี่ไม่ไม่ค่อยเจอนะคือปกติถ้าเป็นรหัสอื่นหรือเป็นป้ายบริษัทอื่นมันจะมีไอ้ไอ้ที่แบบรัดหน้าท้องอะเยอะนี่น้อยมาก ถือว่าน้อยมาก
คือว่าคุ้ม
คุ้ม
คุ้ม
อันนี้ได้ไปแบบเนื้อเนื้อเยอะเลยหัวหัวเยอะเลยแต่แบรนด์พี่ไปดูอีกทีนะคะ
ใช่ เอาไปคัดเอาลูกค้า
ใช่แบรนด์ต้องดูอีกที
คัดทำราคาเลยอย่างเงี้ยขายได้เนี่ยลูกค้าเกงแบบรัดเนี่ย
เข้มแข็ง
รัดสะโพกอย่างเงี้ยลูกค้า
บางตัวก็ยังงงอยู่ว่าใส่ยังไง คือแบบรัดรัดในรัดรัดแล้วรัดอีก
รัดจนกิ่วอ่ะลูกค้าก็ทำมาแบบโอ้โหรัดแล้วรัดอีก
อะไรวะเนี่ย อ๋ออย่างนี้
สวย
อ๋อดามหลังข้างหลังอย่างนี้นะลูกค้าแล้วรัดข้างหน้า
ลูกค้าดูนี้สิ
อุ้ยยายน่ารัก
โอ้โห ตายแล้ว
เห็นปะวะเดี๋ยวลองดูสิ
ลูกค้าดู เนี่ย
เออลูกค้ามันน่ารัก
เป็นอย่างนี้เลยลูกค้า
คอเซ็ตนะตัวนี้คอเซ็ตนะ
นี่นี่
นี่ไซส์ L ลูกค้ารัดรัดในรัด นี่ถ้าปวดฉี่ แตงโม
นี่
มาตาใส่สิ อันนี้ใส่ใต้ใต้อกเหมือนกันรัดอย่างนี้
โอ้ยน่ารักคุณอ้วน
โอ้ย หายใจไม่ออกว่ะ
โอ้โหลูกค้า
แค่ภาพก็หายใจไม่
เออ อันนั้นเนี่ยโอ้โหอันนี้ดูนี่ นี่จะเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห
แค่ภาพก็หายใจไม่ออกละเบนเนต อะไรก็ไม่รู้สักอย่างยี่ห้อ นี่อันนี้สำหรับไม่ต้องใส่เสื้อในเลยนะคะ เป็นโคคอเซ็ต
คร่าวๆเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายเลยตรงนี้เลยลูกค้าเอาละ
คร่าวๆนะลูกค้านะตอนนี้นะ
เอาส่งเดี๋ยวถ่ายตรงนี้แหละ
ใส่
ข้าวข้าวข้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อย่าเพิ่งเดี๋ยวถ่ายก่อน
เดี๋ยวป้ายมันลูกค้าลูกค้าจะรีบส่งของลูกค้าเดี๋ยวไม่ทันนะคร่าวๆนะลูกค้านะ
เอาออกเลยเดี๋ยวพี่ส่งเอง
เดี๋ยวจะใครลูกค้ามารับของแล้ว
ไม่เดี๋ยวพี่จะถ่ายตรงนี้เองเอากระสอบหาเอาเอา
นี่ลูกค้า
อืมน่ารักน่ารัก
ถ่ายเลยคร่าวๆค่ะพี่ตาเดี๋ยวหนูจะเข้านี่นะ
ข้าวนะลูกค้านะแค่นี้นะแค่นี้นะลูกค้าประมาณนี้
จะบอกว่าไอ้ไอ้นั่นอย่าลืมนะพี่น้อยมากไอ้ที่รัดหน้าท้องอะรุ่นนี้แล้วรุ่นนี้สะอาดมาก
ประมาณนี้นะลูกค้านะ นี่
มันเยอะพอยัง
อ้าวพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วขอป้ายด้วยค่ะตัวนี้สะอาดค่ะพี่สวย
ป้ายนะ อ้าวป้ายไปไหนอ่ะ
ไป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 ยังไงอ่ะ
มึงก็แหละ
อ่าผมอีกแหละผมเหมือนกัน
มึงอย่าเถียงป้ายมันแค่นั้นแหละ
อ้าวป้ายหาย ป้ายหายก็โชว์ไปก่อนรอ
หาที่ลูกค้าก่อน
โชว์รอ ประมาณนี้เอ้า
ก็ที่ใครถือ
เปิ้ลนะ
ฉันเอง ฉันเอาไปไว้ไหนละ
แล้วนะลูกค้านะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยดูป้ายก่อน
ลูกค้ากระโซมาเข้ามาว่ะ
ไม่เจอ
อ่ะลูกค้าเดี๋ยวหนูโชว์เอาป้ายให้ดูที่หลังลูกค้าสามารถย้อนดูได้นะ
เดี๋ยวดูป้ายนะ
ไม่ได้เอ้ยจริงเหรอพี่เพจปิดกั้นอย่างรุนแรงอ่ะทำไงดี เดี๋ยวหนูปิดไลฟ์ก่อนนะเนี่ยพี่ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยสะอาดทั้งนั้นเลยใครรับลูกรีวิวแจ้งนะเดี๋ยวน้องเอากลับไปถ่ายรูปให้ ขอบคุณค่ะ